วันนี้ผมจะพามาอัปเดตสีทาภายนอกอาคารหลังนี้กันนะครับ ถ้าหลายๆคนที่ติดตามผมเนี่ยน่าจะจำได้ว่าเมื่อประมาณสัก 2 ปีที่แล้วเนี่ยผมเคยทำคลิปนำเสนอการทาสีภายนอกอาคารหลังนี้ โดยการใช้โจตัน Jotashield Ultra Clean กันนะครับ วันนี้จะพามาดูเลยครับว่าสีโจตัน Jotashield Ultra Clean ที่ทาหลังนี้อยู่เนี่ย มีสภาพเป็นยังไงกันบ้าง ดูสีบ้านหลังนี้สิครับยังสว่างแล้วก็สะอาดสดใสอยู่เลยนะครับโดยที่ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆแล้วเนี่ยผมเองก็ทำบ้านมาหลายหลังนะทั้งบ้านของตัวเองแล้วก็บ้านของคนอื่นปัญหาที่เจอก็คือสีที่ใช้เนี่ยมันจะซีดเก่าเร็วมากทำให้เราต้องทาสีซ้ำบ่อยๆ สีที่อยากได้จริงๆเนี่ยนะครับต้องไม่เป็นภาระเราในการดูแลรักษาเรียกว่าทำความสะอาดง่ายสีสดใสดูคงทนยาวนานไม่ต้องทาสีบ่อยผมก็เลือกใช้โจตัน Jotashield Ultra Clean ครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ตัดสินใจจะใช้สีขาวนั่นหมายความว่าสีขาวนั่นจะต้องดูสะอาดสดใสไปยาวนาน ดูนี่สิครับ หลังจากที่ผมทาสีบ้านมา2 ปีเนี่ยนะครับผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมามากมายผมไม่ต้องทาสีใหม่เลยสีเนี่ยนะครับยังคงดูสดใสสะอาดเหมือนเพิ่งทาเสร็จใหม่ๆเลยจริงๆและนี่ก็คือคุณสมบัติของโจตัน Jotashield Ultra Clean ที่เขาสามารถทำความสะอาดตัวเองได้เพียงแค่ สายฝนที่ลงมาเนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เขาสะอาดได้หรือแม้แต่เพียงว่ามีฝุ่นจับนิดหน่อยเนี่ยเราฉีดน้ำล้างง่ายดายมากไม่เป็นภาระในการที่จะต้องดูแลรักษาเลย และผมก็เชื่อว่าสีบ้านผมเนี่ยนะครับจะยังคงสะอาดและก็สดใสแบบนี้ไปอีกยาวนานหลายปีโดยไม่ต้องทาสีใหม่กันเลยครับ แน่นอนที่สุดครับผมจะต้องแนะนำให้ทุกคนได้ใช้แน่นอนดูอย่างบ้านผมหลังนี้สิครับยังสวยสะอาดสดใสแบบนี้ทั้งที่เวลาผ่านมาถึง2 ปีแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับผมจึงอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้กัน ผมใช้โจตัน Jotashield Ultra Clean ครับ